哎呦我的妈！
มาหาเต้นนี่หยังเฒ่าพอแห้งหรอบ่อยากอายเด็กน้อยบ่ บ่อยากอายบ้านเพิ่นบ่เพิ่นสิเว้าพื้นเว้าขวนแล้ว บ่เบิ่งเจ้าของ เฒ่าพอแห้งล่ะเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าแต่มันเฒ่าคักเฒ่าแน่ มาหาเต้นนี่หยังเฒ่าพอแห้งหรอบ่อยากอายเด็กน้อยบ่ บ่อยากอายบ้านเพิ่นบ่เพิ่นสิเว้าพื้นเว้าขวนแล้ว
哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的妈！
行，赶紧进去吧，在这儿。行，赶紧进去吧，在这儿。赶紧进去吧，在这儿。
哎呦我的妈！
行，赶紧进去吧，行。
哎呦我的妈！哎呦我的妈！
พี่น้องท่านใดที่จะแต่งภาพด้วย เอ ไอ กรุณาจำตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะนี่ฮะนี่จังเหรอพ่อเขาแล้วพ่อเขาแล้วสั่นก่อนฟอนแอวพ่อเขาแล้วสั่นก่อนฟอนแอนามาบ่แค่นเดละแม่งให้เจ้าให้เจ้าโอมเจ้าบ่ไปแอวเจ้าได้ย้อนใส่จังว่าเจ้าเจ้าได้ย้อนใส่จังว่าให้มันเป็นเดละแม่งสร้างสร้างสร้างสะหมอเห็นสร้างสร้างสร้างสะหมอเห็นสร้างสร้างสร้างสะหมอเห็นสร้างสะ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  อ้าวหมอแคนโชว์เอวหน่อย เพิ่นว่าสิเป็นหมอแคนได้ต้องมีสามอย่างแน่แม่ สองมือกุมเต้า เอวเด้า ปากกระดูดแค้นอยู่แม่เพิ่นว่าบาปกรรมสมัยตะกี้หมูเว้าอยู่มันก็บ่ได้เว้านะหมูจังไดเป็นหมอแคนนี่แม่เฮ้เฮ้เฮ้ จ้า เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้มักแนวใดให้อีแม่เฮาสั่งเอาอยากฟังแนวใดยางมาบอกเด้อแม่เด้อ ช่วงนี้พิเศษให้วัยรุ่นหน้าเวทีค่ะผู้ใดมักมวนมักฟอนมักย้อนออกมาหน้าห้านน้ำกันบัดเนี่ย อามามาแล้วสุนิสามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาหมอลำผู้อยู่เทิงห่านไปไว้ถ้าเป็นลูกไผ่ทางกูฉีดหน้าไร่จะคนในเด้อแม่เด้อ สาวสาวหน้าเวทีสุดยอดไปเลยค่ะ สาวรุ่นนี้บ่มีเท่าเป็นแม่เพิ่นว่าบ่เท่าง่ายบ่ตายไว้ เอออีแม่ปวดขาก็ยกมือเอาเด้อแม่เด้อ
แก้วนึงก็เบิดไปแล้วอีกแก้วสองบัดนี้ กินเบิดนี่ หาสี่หัวคนตายเบิดบ้านหรือมัน
บ้านคำมาโห่บ่ตายกันแล้วก็มีแต่สียำรุ่นเสียไล่ๆบ่มีตายกันแล้วกันละ
ส่วนแล้วเรากินเมาแล้วเอามวน อืมเนี่ย สองสามอมจะได้มาออกมันท้องวาบวาบจุ
เอ้าเจ้าบ่ได้กินข้าวเลี้ยงสติใหญ่เว้าอยู่เลยท้องเจ้าว่างต้น
อืม เขาเจ้าไหม ท้องว่าง
อืม
ออกห้อนท้องวาบวาบวะ บ่ออกห้อนแต่ท้อง แม่วิน ออกห้อนห้อนนี่มัน
แม่มึงออกห่อนห่อนหีเอาบ่แม่นมันใหม่หมอยเจ้าเบิดอะจะเถใหญ่ คอยบอกแล้วว่าอย่ากินอย่า
พญาติไข่ดิบ
เออ
ไข่ดิบทุบป๊อกใส่แก้ว
ออกใส่แก้ว
เอากับก๊อกเลย
โอ้ยมันเบิดแล้วมาไว้มาไว้
เอาปืนลงไปเลยอย่าหย่ำนะไข่ดิบเลยปืนลงไปปั๊บไข่ดิบก็มาสิมากองอยู่ข้างนี้ อืมคือกระตือมันก็จะมาหยุมกินอยู่ข้างนี้
อืม
บาดนี้ จัดการมันเลย
เฮ็ดจังไหนใหญ่
ปืนสุดยุดสามแปดนำมาเลย ตายยกหัว
นำเท่านี้ละก้อนน่ะเราไปกินดอกไอ้ทิศเราขาวนั่นน่ะ
เอ้า
เอา
ก็บ่กินแล้วเหล้าขาวเนาะ
จะสิบอกกันเอาเถอะ
วะได้กินตอนที่เหล้าขาวมันนี่เหม็น
เหม็นซะที่เหม็นซื่อๆใกล้ตัวเงียบในหมอยแตกไปพวกนี้ เอาขาวก็ได้
อ๋อขอบพระคุณนะคะ
เอาสวดๆให้คุณนายหอมจันทร์นะครับของแท้บ่เป็นแย่บ่เป็นปลอมเล็กๆน้อยๆจากทีมงานกันแล้วกันนะครับเมา
ขอบคุณจ้ะแม่